สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาภาษาไทย ของครูรสนะคะ กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะ หัวข้อเรื่อง การผันตัวอักษรหน่วยการเรียนรู้ที่สามไตรยางศ์การสร้างคำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะคะ อ่า ไตรยางศ์นะคะ คือการจำแนกพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว โดยใช้เสียงที่ยังไม่ได้ผันด้วยรูปวรรณยุกต์นะคะ แบ่งออกเป็นอักษรสามหมู่ คืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนั่นเองค่ะ อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอักษรกลางกันเลยนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ ได้แก่นะคะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอักษรต่ำกันเลยเนาะ อักษรต่ำมีเยอะมากเลย มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ได้แก่นะคะ มีคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ อ่า อักษรต่ำนะคะ สามารถจำแนกออกเป็นได้อีกสองพวก ได้แก่อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดียว อ่า เดี๋ยวเรามาดูอักษรต่ำคู่กันก่อนเนาะ อักษรต่ำคู่คือ อักษรต่ำที่มีพยัญชนะคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมุนโท ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ อักษรคู่ทั้ง สิบสี่ ตัวนะคะ จะจัดคู่กับอักษรสูง ซึ่งซึ่งเกิดจากฐานเสียงเดียวกันนะคะ คือ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ ในกรอบสีชมพูนะคะ ในตารางสีชมพูเนาะ อักษรคู่นะคะ กับอักษรสูง อักษรคู่นะคะ ก็จะเป็นคอควาย คอคน คอระฆัง อักษรสูงจะเป็นขอไข่ ขอขอขวดนะคะ อ่า อักษรคู่ชอช้าง ชอเชอ อักษรสูงจะเป็นชอชิง อักษรคู่ซอโซ่ อักษรสูง สอสลา สอฤษี สอเสือนะคะ อักษรคู่ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง อักษรสูงนะคะจะเป็นทอฐาน ทอถุง อักษรคู่พอพาน พอสำเภา อักษรสูงจะเป็นผอผึ้ง อักษรคู่ฟอฟัน อักษรสูงจะเป็นฝอฝา อักษรคู่ฮอนกฮูก อักษรสูงนะคะจะเป็นหอหีบนั่นเองค่ะ ในตารางสีชมพูนักเรียนต้องสังเกตและจำให้ดีๆนะคะ อ่า ใน ในพวกอักษรนะคะ อักษรพวกอักษรคู่ อักษรสูงในตารางสีชมพูนะคะ จะมีอยู่ในหน้าหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ภาษาไทยเนาะ ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเปิดควบคู่ไปกับที่ครูบอกได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราดูสไลด์กันต่อไปเลย อืม มาดูอักษรต่ำนะคะ สามารถจำแนกออกเป็นสองพวกเนาะ เมื่อกี้ต่ำคู่ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอักษรต่ำ ต่ำอะไรเอ่ย ต่อมาก็เป็นอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะคะ มีทั้งหมดสิบตัว ได้แก่นะคะ คืออะไรเอ่ย คืององู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬานั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์น่ารู้ สังเกตดูดีๆนะคะ อักษรสูงนะคะ ได้แก่คำว่า ขัดข้อง ถอดถอน ศึกษา สื่อสาร หัวหิน อ่า สังเกตดูได้เลย ว่าใช่อักษรสูงหรือเปล่า ต่อมาจะเป็นอักษรกลางนะคะ ได้แก่คำว่าก๋วยเตี๋ยว จวนเจียน ไต้กง ดวงจันทร์ แอปเปิลนะคะ อักษรต่ำ คมนาคม ทนายความ โทมนัส เพลิดเพลิน ยุทธนานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนเรื่องไตรยางค์นะคะ ไตรยางค์ก็จะมีอักษรคู่ สิบเอ็ด ตัวนะคะ อักษรกลางมี เก้า ตัว อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัว แต่อักษรต่ำอย่าลืมนะ อักษรต่ำสามารถแบ่งออกเป็นได้อีกสองประเภท นั่นก็คืออักษรต่ำคู่มี สิบสี่ ตัว และอักษรต่ำเดี่ยวมี สิบ ตัวนะคะ มาเรามาดูการบ้านกันเลยดีกว่าเนาะ การบ้านของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในกรอบนะคะ เห็นไหม ในกรอบเนาะ กรอบข้างบน ไปเขียนให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนนำคำในกรอบนะคะ นำไปเขียนให้ตรงกับรูปภาพในหนังสือของเราเลยเนาะ อีกหนึ่งข้อนะคะ จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบห้า เนาะ หน้าที่ ยี่สิบห้า ข้อหนึ่งใหญ่ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว โดยเรียงลำดับนะคะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เรียบร้อย เขียนให้สวยงามนะคะ ย้ำนะคะ เขียนให้สวยงามให้นักเรียนตั้งใจเขียนเนาะ ส่วนมาข้อสองนะคะ หน้าที่ ยี่สิบห้า เหมือนกัน ให้นักเรียนจำแนกพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ออกเป็นอักษรสามหมู่ นักเรียนเห็นไหม ในรูปผีเสื้อนะคะ จะมีอักษรสูง ก็ให้นักเรียน อ่า กอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ย ตัวไหนเป็นอักษรสูง ให้นักเรียนเอามาเติมเนาะ ในรูปปลาเนาะ อักษรกลาง ตัวไหนเป็นอักษรกลางนะคะ ในพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวก็ให้นำมาเติม อักษรต่ำเอามาเติมในรูปช้างนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะใช้ดินสอหรือปากกาเขียนก็ได้เนาะ แล้วก็ให้นักเรียนเอามาเม้นถ่ายภาพเสร็จนะคะ ทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพเรียบร้อย ให้นำมาเม้นในใต้คลิปของคุณครูนะคะ พร้อมแจ้งชื่อ นามสกุล ชั้น เลข และเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมการบ้านที่ครูสั่งเนาะ อ่า สำหรับคาบนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกับครูรถในคาบหน้านะคะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ